อารอน ramsdale นายทวารอาร์เซน่อลกล่าวระบุว่า จุสซี่ จัคเคเลเนน และจานลุยจิ บุฟฟอน คือสองนายทวารที่เป็นแรงบันดาลใจในการอยากเล่นในตำแหน่งนายทวารของเขา ramsdale วัย 24 ปี เริ่มเล่นฟุตบอลในทีมเยาวชนของโบลตันวันเดอเรอร์มาก่อน ในยุคที่จัคเคเลเนนเป็นนายประตูของโบลตันวันเดอเรอร์นะครับ และนั่นทำให้เขากลายเป็นฮีโร่ของเขา และได้ทำการสอนการเล่นของนายทวารที่โรงเรียนที่ ramsdale เรียนอยู่ด้วยนะครับผม ตอนผมเข้าสู่ระบบเยาวชนของโบลตัน จุสซี่ เคเลเนนมีอิทธิพลต่ออาชีพของผมอย่างมาก เขาคือแรงบันดาลใจในการเล่นนายทวารของผม ผมได้ดูเขาลงเล่นเกมในบ้านของโบลตันทุกเกม ต่อมาครอบครัวของเราสนิทกัน ผมได้คุยกับเขาเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอล ได้เล่นฟุตบอลกันในสวน ลูกชายของเขาก็มีอายุเท่ากับผม ทุกวันนี้ผมยังสนิทกับพวกเขา โค้ชของจุสซี่ เคเลเนนเคยเล่นให้กับโบลตัน ก็ยังเป็นโค้ชให้ผมตอนที่ผมย้ายอยู่สโต๊กด้วยนะครับผม ในปี 2006 ฟุตบอลโลกครั้งแรกที่ ramsdale ได้รับชมแบบเต็มที่และได้ทำให้เขารู้จักจานลุยจิ บุฟฟอน ผ่านหน้าจอโทรทัศน์ และกลายเป็นหนึ่งในต้นแบบของเขา ซึ่งทุกวันนี้บุฟฟอนในวัย 45 ปียังคงลงเล่นฟุตบอลอาชีพกับสโมสรปาร์มา สโมสรในซีเรียบี อิตาลี ความทรงจำแรกของผมเกี่ยวกับฟุตบอลและการเล่นนายทวารแบบจริงจังคือฟุตบอลโลก 2006 ตอนนั้นผมอายุ 8 ขวบ ผมได้เสื้อของบุฟฟอนเป็นเสื้อสีทองมีคอส่วนหนึ่งเป็นสีขาว เป็นเสื้อแขนสั้น และนั่นเป็นเหตุว่าทำไมผมถึงต้องสวมเสื้อแขนสั้นลงสนาม เพราะผมเห็นบุฟฟอนใส่ในโทรทัศน์ เขาเป็นคนแรกที่ผมนั่งดูการเล่นแบบจริงจัง ผมชอบแนวทางการเล่นของเขา เสื้อผ้าของเขาก็ด้วย นายทวารใส่แขนสั้นลงสนามและโดดเด่นมาก ผมจำได้ว่าเขาเคยใส่ที่คาดหัวด้วยนะครับในการลงแข่งในบางครั้ง แล้วก็ดูเขาคว้าแชมป์โลกและตื่นเต้นมากกับเขา
นี่ก็คือหนึ่งในบทสัมภาษณ์ของ ramsdale นะครับที่มีจุสซี่ เจตเคเลเนนเป็นผู้รักษาประตู แล้วก็มีบุฟฟอนเป็นผู้รักษาประตูเป็นไอดอลของเขานะครับนะก็ถือว่าผลงานในฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะดีนะครับออกจังหวะเซฟได้หลาย ๆ ลูกนะครับสำหรับอารอน ramsdale นะผมว่าดูแล้วเนี่ยก็เป็นประตูมือหนึ่งของอาร์เซนอลได้อีกยาวไกลนะครับสำหรับอารอน ramsdale